ก็เป็นวันเริ่มต้นของงาน นะครับยินดีต้อนรับครับคุณแม่ กำลังเดินทางเข้าสู่ยังบริเวณงาน ท่านนายก ปีนี้ท่านนายกบอกว่าไหนท่านนายกว่า เอาให้เต็มที่ให้สนุกสนาน เพราะว่าท่านนายกเป็นประธานเปิดเอง นะครับปีนี้ให้พี่น้องมาหลายๆจังเปิด ทำพิธีอย่างจังในบุญน้ำกัน นะครับพี่น้องบางคนเข้ามา
มา มีปัญหายังครับ มีปัญหายังครับ มาได้เลยจะไปเล่นทั้งรถเด้อเสียใจเด้อ ไม่ดีก็ได้เนาะ นะกินไปดีเนาะไม่ดีเด้อ
มา
นะครับจากทั้ง3วัดก็ได้มาถึงยังบริเวณประกอบพิธีทางศาสนาแล้วในวันนี้ ครับก็ขอให้พี่น้องชุมชนทุกท่านนะตั้งใจ ในการเข้าร่วมพิธีการเจริญพุทธมนต์เช้านี้ นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรี นะครับ ท่านนายกเทศมนตรีท่านสุวิทย์พรสุวรรณสมาชิกสภาเทศบาลตำบลน้ำพองทุกท่านนะครับขึ้นบนข้างบน นะครับ เพื่อ ประกอบพิธี นะครับ และพี่น้องที่เดินทางมานะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสัพเพกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตาริเทวิมาเน ทีเปรัตเทจาคาเมตรุวนาคหะเนเกหะวัตุมิเตเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธา ติเกยังมุนิวรวจนังสาธุโอเมสุขันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาสังฆาดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ไม่มีภุมมะเทวดาอากาศเทวดา องค์ข้าทั้งหลายจะขออัญเชิญเอาเทว ติเกยังมุนิวรวจนังสาธุโอเมสุขันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาสังฆาดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ไม่มีภุมมะเทวดาอากาศเทวดา องค์ข้าทั้งหลายจะขออัญเชิญเอาเทวดาเจ้า เกิดพระเจ้าข้า สาธุ ปัจจิมายาติสายาอนุติสายาสเพเทวานุโมทันตุ ดูก่อนเทพดาเจ้าเราเทวาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ทางทิศตะวันตก อันมีท้าว วิรุฬกมหาราชเป็นใหญ่เป็นประธานก็จงได้เสด็จลงมารวมพิธี เพื่อเป็นสักขีพยานกับฝูงข้าทั้งหลายในพิธีบูชาและขอขมาลำน้ำพอง ซึ่งมีนายกสุวิทย์พรสุวรรณเป็นประธานในวันนี้ขอจงทุกตนทุกพระองค์เถิดพระเจ้าข้า สาธุ อุตรายาติสายา ดูก่อนเทพดาเจ้าทั้งหลาย ที่สถิตอยู่ในทางทิศอุดรอันมีท้าวกุเวรุมหาราชเป็นใหญ่เป็นประธาน ขอจงได้เสด็จลงมาร่วมอนุโมทนาพร้อมกับเป็นสักขีพยานพร้อมกับฝูงข้าทั้งหลาย เพื่อทำพิธีสักการะบูชาแม่น้ำ
มาอยู่แล้วก็มา
สิ่งที่เราทำ บางครั้งดูเหมือนว่าเป็นของทำเล่น แต่ มันก็มีจริง ถ้าเราเชื่อว่าทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธาเมื่อศรัทธามีแล้วทุกอย่างมันจะเกิด ถ้าเราเชื่อว่ามันมีจริงมันจะมีถ้าเราเชื่อว่ามันไม่มี เรามันค้านในปัญญาของเรามันค้านเสียแล้วทุกอย่างมันก็ไม่มีเพราะเราไม่เชื่อ แต่สิ่งที่มันมีอยู่เรามองไม่เห็นดังที่ท่านรองท่านว่า เทพยดาท่านมีกายทิพย์มีหูทิพย์ มีตาทิพย์ ซึ่งเราคนนั้นมองไม่เห็น ถ้าเราเชื่อ
ว่าตูเด้อไปกัน
โปรยด้วยกันเลยนะครับโปรยเลยโปรยเลย
สิ่ง
เฮ้ยเลยนั่นไปแล้วที่เขาบอกแล้วขายอะไรไป มีเงินสองอย่างก่อน ได้บอกว่าบ่มี คิว คนบ่ทันหลาย
เอาลูกเดียวมันต้องแค่น่ะ เอาลูกน้อยเป็นคนนักเรียนปะนั่น มันไม่เป็นแนวเรียนเนี่ยน่ะ เอาลูกน้อยออก ได้ยีแล้วก็ทะลักที่